อยู่ฝั่งขวามือของแรกมันก็จะเป็นใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นกระเทียมป่าค่ะ
อร่อยมากค่ะเพื่อนๆทั้งสองเลยยกให้
อย่างนี้ค่ะทั้งสองอย่าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จาก Raq SK. Channel นะคะ วันนี้เพิ่งมาเจอค่ะ ดงกระเทียมป่าที่ใหม่ค่ะ เรามาค้นพบที่ใหม่ กำลังขึ้นเป็นดง อยู่ฝั่งขวามือของแรกมันก็จะเป็นใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นกระเทียมป่าค่ะ ใบกระเทียมป่า เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาทำเป็นเมนูกุ้ยช่ายนะคะ แต่ก่อนอื่นอยากจะชิมรสชาติสดๆของมันก่อนว่า สองอันนี้แตกต่างกันยังไง เพราะว่าคนไทยส่วนมากเลยที่อยู่ต่างแดนจะเอา ใบกระเทียมป่าเนี่ยมาทำกุ้ยช่าย แต่ว่า original กุ้ยช่ายบ้านเราก็จะใช้ใบกุ้ยช่ายเนาะ คราวนี้จะเอามาดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะชิมใบกุ้ยช่ายก่อน ใบกุ้ยช่ายของไทยดูกลิ่นก่อน อันนี้ไม่ค่อยได้กลิ่นมาก นิดๆนะคะ กลิ่นรสชาติ พอกินออกมาพอเคี้ยวแล้วมันจะมีกลิ่นกระเทียมมาเลยนะคะ โอเค แล้วก็มากิน ใบกระเทียมป่าสดดู นะคะ ใบกระเทียมป่าพอฉีกแล้ว กลิ่นค่อนข้างได้กลิ่นเยอะกว่าใบกุ้ยช่ายนะคะ กลิ่นกระเทียมขึ้นมา มากิน โอ้กลิ่นแรงมากเลย แล้วก็เผ็ดมากกว่าใบกุ้ยช่าย โอ้โหเผ็ดมากเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองทำเป็นกุ้ยช่าย แล้วก็จะเอามาชิมนะคะ ว่ารสชาติสองอย่างนี้จะเหมือนกันเป๊ะ 100% หรือเปล่านะคะ ไปกันค่ะ อันดับแรกจะทำกุ้ยช่ายก่อนนะคะ ตัวนี้จะตัดออก เยอะเกิน ก็จะตัดเป็น ท่อนประมาณ1 เซนติเมตรนะคะ มันจะง่ายหน่อยกุ้ยช่ายเนี่ย กว้างๆหน่อยก็เลยจะผ่าครึ่งนะคะ นี่ก็จะประมาณครึ่งเซนติเมตรเพราะความกว้างมันจะเยอะกว่า ตอนนี้จะใส่เกลือนะคะเข้าไป นี่ก็จะ ครึ่งช้อนนะคะ เบกกิ้งโซดา โอเค แล้วก็น้ำมันพืช แค่ช้อน แล้วตอนนี้ก็จะบีบน้ำออกนะคะ Now squeeze out water. แล้วก็ตอนนี้ก็รอให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง นะคะ แล้วตอนนี้ก็จะใส่แป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้า จะใส่ครึ่งต่อครึ่ง ก็จะใส่น้ำค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนึ่งกันนะคะ ตอนนี้นึ่งนะคะ เดี๋ยวรอให้สุกนะคะเดี๋ยวรอให้แป้งสุกแล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะเอามาลองทอดดูค่ะ ช่วงระหว่างรอ นะคะ ก็จะมาทำน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มก็จะมี ซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำเปล่า ก็จะเป็นน้ำส้มสายชู น้ำตาล เกลือนิดนึง ตั้งไว้อย่างนี้นะคะ จนมันเดือดค่อยยกลง แล้วก็ เราจะไปตำพริกกัน ยกเลยค่ะ เอาออกเลยปิดไฟแล้วก็ยกลงเลย เป็นน้ำซอสก็เย็นตัวนะคะ ก็จะผสมกับพริก ที่โขลกไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้ว สุกแล้วใสแล้วค่ะ Now it's ready. Change color. โอเค Take out. ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดไอ้กระเทียมป่าแบบเดียวกันนะคะ เดี๋ยวค่อยไปชิมกันค่ะ ได้แล้วค่ะ อันนี้กุ้ยช่าย จากใบกุ้ยช่ายค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็น ใบกระเทียมป่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ โอเค now I'm try both. ก็จิ้มกับน้ำจิ้ม อร่อย Very delicious from garlic chili. A little bit more. แน่นๆ อร่อย อร่อยค่ะ ไม่ค่อยกลิ่นกระเทียมไม่ค่อยแรงนะกลิ่นใบกุ้ยช่ายไม่ค่อยแรง แล้วก็ความแน่น มันจะเพราะว่าใบกุ้ยช่ายมันจะ แข็ง พอคั้นเสร็จเนี่ยมันก็จะนิ่มนะ แต่ว่ามันก็ยังมีความแข็งอยู่ ซึ่งมันทำให้เหมือนกับเนื้อมันแน่นดีอะค่ะ อร่อย เนาะ Very delicious นะ โอเค next อันนี้ใบ กุ้ยช่ายจากใบกระเทียมป่า มันจะออกนิ่มๆนิดนึง มันจะนิ่มกว่า ใบมันจะนิ่มกว่ากุ้ยช่าย Wild garlic a little bit softer than the other. Yeah. มันจะนิ่มกว่าค่ะ แต่ว่ากลิ่นมันจะแรงกว่า แต่ถามว่า ทดแทนกันได้ไหม ทดแทนกันได้100%เลยค่ะ นี่ <laughs> Yeah. 100% the same, but this one wild garlic a little bit stronger smell, but both the same taste, everything same, I think. Only a little bit softer than this one. อร่อยมากค่ะเพื่อนๆทั้งสองเลยยกให้ อย่างนี้ค่ะทั้งสองอย่าง 100% เลยค่ะอันนี้ อร่อยมากค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้แล้วก็ ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ยังไงเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ Thank you very much everybody for watching this video. Yeah, today I have to go. Danke vielmals für schauen dieses Video. โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.